นะครับสำหรับในคู่ที่สองนี้จะเป็นการพบกันระหว่างทีมบ้านบังนะครับ มาในชุดสีส้มคาดนะครับส่วนทีมนวลน้อย
บ้านบางทำเกมขึ้นมาอ้าวตุนตัดเข้าไปฟาวไหมไม่ฟาวเล่นต่อไปครับ
เจ็บหรือเปล่าครับอะไรเล่นก่อนโอ้นี่เป็นไงตัวจี๊ดผมบอกแล้วตัวนี้
ฟังเสียงน้ำวีอย่างเดียว
ตัวจี๊ดที่ไม่ใช่พยาธิ
บรรยากาศนะครับ
ตัวจี๊ดเลยเฮ้ยโอ้ยพลาดมาแล้ว
เอาแล้วครับบ้านบางตามไม่ได้ ลูกนี้ทำไม ตัดเข้ามา
โอ้โห
แล้วก็
ไปแล้วครับ
ลูกนี้นี่
บ้านบางขึ้นนำแล้วคร
เพื่อนนี่บอกมึงเลัยมึงเลยเขาว่า
บ
โอ้โห จับสองจังหวะนี่มันยาวไปแล้วว่ะ โอ้โหน่าเสียดายจริงอะตีใครแตกได้แต่ตอนนี้เนี่ย บ้านบางยังได้อยู่บ้านบางล็อกรอบกลับไปเขาว่าหมายเลข7อ่ะยังหลุดกลับมาได้เลยโอ้โห ไอ้บ้าน ไอ้บ้านโอ้โห นอนดีกว่าแล้วครับ เล็งแล้วทำการกดสี่เหลี่ยมโอ้โห ฉลับ อิเดโคชิเดกตะได้กาพาย หมุนกลับมา ฟาวครับลูกนี้ ทีมของตันนั่นขึ้นไปรอแล้วชิงที่3เนี่ย เอาละครับนำไป2-0
หลุด
ก็
มาหาเพื่อนยกติดมังด้านผู้รักษาประตูผู้รักษาประตูเล่นเร็วมาด้านเบอร์9โอ้โหหลุดมา2ยังไงมองเพื่อนส่งเข้ากลางมาซีโอดินจับบอลลั่นหนึ่งจังหวะ ส่งขึ้นมาเบอร์5เบอร์5เปิด ยาวมาสวยแล้วก็ลาก
โอ้โห
เอาละเว้ยเอาละเว้ยลากมาแล้วเบอร์9เบอร์9แทงยาวมาติดยังได้อยู่เหยียบมาแล้วก็ ใส่ขวา
โอ้โห
ออกมาครับ นวลน้อยแตะยาวมาแล้วจังหวะนี้ติดยังครึ่งๆอยู่กับการบอกฟาว ลูกนี้ครับบ้านบางจังหวะนี้นวลน้อยเปิดยาวมาติดผู้รักษาประตูก็ฉอกไว้ก็เคลียร์ มาบอลตกกับซ้ายเบอร์5คือหลอกกันอยู่ส่งมาให้เบอร์9เบอร์9ส่งติดนวลน้อย ยังได้บ้านบางเหยียบมาแล้วก็ใส่ขวายังอยู่ โล่โล่โล่จังหวะนี้นวลน้อยขยกเข้ากลางมาล็อกหนึ่งติดทางด้านของบ้านบางแล้วก็ยังอยู่ยิงเรียบเรียบ เรียบร้อย
ตัวจี๊ดตัวจี๊ด
อันนี้มาเลยครับไม่ต้องเดินผ่านมานี่เลยครับ
ยิง ยิง สวย